สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลา ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทางจังหวัดมีมาตรการ ปิดพื้นที่ห้ามเข้าตั้งแต่เวลาประมาณสองทุ่มจนถึงตีห้าของทุกวันนะครับ เพื่อ ป้องกันการมารวมตัวชุมนุมทำกิจกรรมอะไรต่างๆครับ ลดการแพร่ระบาดของโควิดครับ ซึ่งในส่วนของสงขลาวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อทะลุ เจ็ดสิบห้า คนแล้วนะครับ ในช่วงกลางวันครับ ซึ่งยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปพักผ่อนเที่ยวชมบริเวณชายหาดแหลมสมิหลา นะครับ ก็ อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวพาครอบครัวเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อน ตอนนี้วันนี้ครับอากาศค่อนข้างดีครับ ทะเลเรียบนะครับ และก็อยู่ในช่วง วันหยุดสงกรานต์ด้วยครับ หลายครอบครัวเขาพาลูกหลานมาเที่ยว ทุกคนก็ยังคงสวมใส่หน้ากากอนามัยกันนะครับ ในตอนกลางวันยังเที่ยวได้ครับที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาทั้งชายหาดชลาทัศน์ทั้ง บริเวณนางเงือกครับ รวมทั้งบริเวณสถานที่ที่มีการประกาศห้ามเข้าพื้นที่อีกรวมแปดจุด ตั้งแต่ชายหาด แหลมสมิหลาไปนั่นแหละครับ ทั้งลานว่าวสระบัวอะไรต่างๆเนี่ยครับ แต่ตอนกลางวันนี้ยังเที่ยวได้นะครับ แม้ว่าบรรยากาศจะไม่คึกคักครับ แต่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวครับ มาถ่ายรูปกับนางเงือกด้วยครับ วันนี้ท้องฟ้าใส ทะเลสีครามเลยครับสาดหาดทรายนี่ขาว ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมานะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยมาสงขลาถ้าได้มาที่แหลมสมิหลานะครับ บรรยากาศบอกได้เลยครับว่าตรึงตราตรึงใจจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปกันครับ นางเงือกและก็บริเวณ แนวสนป่าสนตรงนี้ครับ เป็นจุด พักผ่อนมาปูเสื่อปูสาดนอนเล่นกันได้ครับ นี่ครับหลายครอบครัวก็มานั่งปูเสื่อกันใต้ต้นไม้ ลมเย็นๆสบายๆครับ อากาศก็ไม่ร้อนมากเกินไปครับ หลายคนก็นี่ครับพาลูกหลานมาขี่ม้าเล่นครับ กับคาวบอยที่ให้บริการอยู่แนวชายหาดครับ ที่ไกลไปโน่นก็เกาะหนูแล้วครับ สำหรับ ชาวเมืองสงขลาหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็รู้จักกันดีแล้ว แต่ถ้าใครไม่เคยมาเนี่ยครับ นี่เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยว ที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาที่ถูกเรียกว่าห้องรับแขกของภาคใต้นะครับ ถ้ามาสงขลาแล้วต้องมาที่นี่ครับ เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศชายทะเลที่อยู่ในตัวเมืองเลยครับ หาดทรายเนี่ยขาวทอดยาวครับ เหมาะท่องเที่ยวพักผ่อนครับ ช่วงนี้โควิดก็จะประมาณนี้แหละครับ แม้จะไม่คึกคัก แต่ก็ยังพอไปได้ครับ มีการปิดชายหาดเฉพาะช่วงกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ประมาณสองทุ่มจนถึงตีห้าครับ ช่วงนั้นครับห้ามทำกิจกรรมห้ามรวมกลุ่ม ส่วนตอนกลางวันเนี่ยก็ยังคงมาพักผ่อนกันได้นะครับ แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างอะไรต่างๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพ่อค้าแม่ค้าบริเวณชายหาดนะครับ ว่าหลังจากที่มีมาตรการ ห้ามเข้าพื้นที่บริเวณชายหาดแหลมสมิหลาครับ ทั้งแหลมสมิหลาแหลมชลาหาดชลาทัศน์ครับ จะมีผลกระทบกันยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ไม่มีค่ะพี่ เพราะว่าน้องขายตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงก็เก็บแล้วค่ะ
อืม
ค่ะไม่มีผลกระทบค่ะ ค่ะ เพราะเราไม่ได้ขายกลางคืน
อืม
ขายแต่กลางวันค่ะ
คิดว่าตรงที่เขาปิดนี้เป็นไงดีไหมพูดถึงว่าในส่วน
ก็ดีค่ะ ได้ความปลอดภัยของเราด้วย ค่ะแล้วกลางคืนก็
อืม
ปกติตรงนี้เขา ก็คนไม่พลุกพล่านอยู่แล้วค่ะพี่ ตรงนี้พอทุ่ม สองทุ่มก็หมดคนแล้วค่ะ
อืม
<chuckles> ค่ะ น้องจะขายกลางวัน กลางคืนจะปิดเลยค่ะ เก็บหมด
ตกลงไหมครับเราไม่ได้รับผลแม่ค้าตรงนี้ไม่ได้รับผลกระทบเลย
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ ตรงนี้ไม่เลยค่ะ แต่ตรงอื่นไม่ทราบนะคะพี่ ตรงนี้ไม่ ไม่ได้รับผลกระทบ เพราะเราขายกลางวันหมดเลยค่ะตรงนี้
อืม
เพราะว่า หกโมงเราก็เริ่มเก็บแล้วค่ะ
เฉพาะช่วงกลางวันไม่มีผลกระทบอะค่ะ เพราะว่าเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่ม หลังจากนี้เราก็ปิดเพื่อที่จะระงับการแพร่เชื้อของโควิดไม่ให้คนมานะคะ
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่มีผลกระทบกลางวันนะคะ เราก็พยายามป้องกันตัวเองกันทั้งลูกค้าและก็ทั้งแม่ค้า รักษาระยะห่าง แล้วก็มีเจลล้างมือค่ะ เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ลูกค้าเข้าร้านก็เราจะบอกลูกค้าทุกท่านว่าให้สวมแมส แม่ค้าก็ต้องสวมแมสด้วยค่ะ แล้วก็คุยกันรักษาระยะห่างนิดนึง ให้เขาเลือกผ้าให้เสร็จ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็ส่งให้อะค่ะ ไม่ถึงกับสัมผัสกันเยอะ
ครับแล้วในช่วงโควิดนี้เป็นไงครับในส่วนการค้าขาย
ค้าขายก็ ก็กระทบค่ะ กระทบเล็กน้อย เพราะว่าที่นี่ลูกค้าจะมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
มาเรื่อยๆ ในแต่ละวันน่ะ แต่ช่วงบ่ายคนจะเยอะมากกว่า เพราะเขาพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำทะเล เนี้ยค่ะ ก็มีบ้าง